นี่ครับลูกไม้เหลืองส้มของผมมีแค่ อ่าห้ากระถางนะครับกระถางหกนิ้วเดี๋ยวเอามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับว่ากระถางละเท่าไหร่นะครับเรามาดูอ่า ดีเทลของแต่ละกระถางความสวยของน้องๆกันนะครับมีห้ากระถางเท่านั้นนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับวันนี้เบิดชัยมีบอนสีลูกไม้เหลืองมาแบ่งปันให้นะครับ เก๊กหล่อยังกับยังกับดารา <laughs> วันนี้มีลูกไม้เหลืองเนาะลูกไม้เหลืองส้มนะครับมาแบ่งปันให้มีห้ากระถางเองมีไม่เยอะนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเพราะว่าวันนี้มีเล่นดนตรีด้วยนะครับช่วงนี้ก็รับงานนอกหลายร้านมาก <laughs> ก็เลยเอ่อมีเวลาทำบอนสีน้อยลงนะครับแล้วก็บอนสีก็ โตไม่ทันด้วยทุกท่านโตไม่ทันขายด้วยนะครับวันนี้ก็ไปดูกันเนาะว่าจะสวยไหมนะครับไปชมกันเลยครับ ต้นที่หนึ่งครับดูทุกท่านลูกไม้เหลืองส้มเหลืองส้มมาแรงช่วงนี้ นี่ฟอร์มเตี้ยๆกระถางหกนิ้วนะครับเหลืองส้มมาแรงนะช่วงเนี้ยอะไรที่เป็นแบบเหลืองๆส้มๆนี่โอ้โห <laughs> ขายดีมากอ่ะลูกไม้ทำไมถึงเป็นลูกไม้เพราะว่ายังไม่มีชื่อนะครับถ้าเขาไม่มีชื่อเราก็เรียกลูกไม้รวมๆกันไปก่อนเนาะถ้ามีชื่อแล้วเราถึงจะเรียกชื่อเขานะครับอันนี้เป็นลูกไม้เหลืองส้มนะครับนี่กระถางที่หนึ่ง ดูความสวยงาม เออนี่เตี้ยๆนะครับเตี้ยๆกระถางหกนิ้วนะทุกท่านหกนิ้วนะครับ มีอยู่ สี่ห้า ใบแล้ว กระถางละสามร้อยบาทนะครับสำหรับลูกไม้เหลือง เหลืองส้มสิเนาะดูพาร์ทเทียวของเขา ออกส้มๆเหลืองๆนะครับนี่กระถางที่หนึ่งนะครับ ต่อไปลูกไม้เหลืองส้มอีกนะครับกระถางที่สองอันนี้หลอดใหม่โผล่มาแล้วนะครับ อันนี้มีอยู่สี่ใบกับหนึ่งหลอดเนาะดู นี่ครับมันจะเหลืองเหลืองส้มๆนี่ ส้มๆแดงๆอะไรประมาณนี้กระถางที่สองครับสามร้อยบาททุกท่านดูเถอะ ความสวยของเขาเนาะเตี้ยๆสวยๆนะครับนี่สามร้อย กระถางที่สองนะครับสามร้อยบาท ต่อไปกระถางที่สามนะครับดูโอ้อันนี้หลอดใหม่ก็โผล่ขึ้นมาอีกละ นี่ครับกำลังโตเลยนะครับกำลังพุ่งฟอร์มกำลังพุ่งนะครับดู นี่ดูความสวยของเขา ส้มๆเหลืองๆนะครับนี่ สามร้อยนะครับสามร้อยเออลืมแจ้งค่าส่งเนาะค่าส่ง อ่าเหมาเหมาห้าสิบบาทนะครับเก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาหกสิบเนาะ อันนี้สามร้อยครับกระถางที่ สามนะครับกระถางที่สามดูสวยงามมาก สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปกระถางที่สี่ทุกท่านดูอันนี้ก็โอ้หลอดใหม่ก็ใกล้จะกลางแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะกลางแล้วล่ะ อันนี้ก็สามร้อยนะดู ส้มเหลืองส้มเหลือง เอ่อเรา เราตั้งเรียกชื่อลอยๆน้องว่า อ่าส้มอะไรดี ส้ม ส้ม ส้มทอง <laughs> นึกไม่ออกนึกไม่ออกสามร้อยบาทกระถางที่สี่นะครับนี่ กระถางที่สี่ สามร้อยนะครับต้นนี้สวยเลยดูกระถางหกนิ้วแล้วนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นกระถางที่ห้าครับสุดท้ายแล้วดูโอ้โหฟอร์มกำลังพุ่งเลย นี่ครับสามร้อยบาทกระถางสุดท้ายดูความส้มความเหลือง ความทองความด่างของเขา สวยงามมากนะครับ โอ้วันนี้มาแค่นี้นะครับเนาะ <laughs> ฟอร์มไว้กระถางหกสวยๆซุ่มไว้นะครับนี่สวยงามเลย นี่ครับซุ่มไว้ <laughs> กระถางสุดท้ายนะครับนี่สามร้อยบาทนะครับสนใจต้นไหนก็ทักมาได้หมดแล้วหมดเลยนะทุกท่านมีอยู่แค่ห้ากระถางนะครับนี่ เหลืองส้มห้ากระถางเท่านั้นเองนะครับดูเถอะครับ สวยงามมาก หมดแล้วหมดเลยนะไม่มีสำรองแล้วนะครับท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็แค่นี้แหละครับประมาณนี้เนาะแบ่งปันบอนสีเล็กๆน้อยๆนะครับบอนโตไม่ทัน <laughs> มีคนทักถามโทรมาหลังไมค์เยอะมากนะครับแต่ผมไม่มีขายให้นะครับเนาะโอ้ยเสียดายมากนะครับเนาะอยากมีเยอะๆนะครับสวนก็มีแค่เนี้ยดูสิ <laughs> มีแค่เนี้ยนะครับเนาะมีไม่เยอะนะครับมีแค่นี้เองนะครับเอาละครับวันนี้เบิดชัยก็ลากันไปก่อนเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ